สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของสถิตินะคะ อันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นของคณิตศาสตร์ม สอง เทอมสองค่ะ อันแรกที่เราจะอธิบายก็คือความหมายของสถิติก่อน สถิติเนี่ยเป็นศาสตร์ของการเรียนรู้ข้อมูลนะ ก็เราจะแบ่งเป็น ห้า ขั้นตอนเลย ก็มีเก็บรวบรวมข้อมูล จัดการข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล แปลผลลัพธ์ และการนำเสนอข้อมูล ส่วนตัวข้อมูลเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือเชิงคุณภาพกับเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพคืออะไร เชิงคุณภาพก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นแบบว่าลักษณะอธิบายเกี่ยวกับลักษณะหรือประเภท อย่างเช่น ชื่อภาษา เพศ วิชา ประเภทกีฬา อย่างนี้ ส่วนเชิงปริมาณเนี่ยก็คือส่วนที่เราจะไปคำนวณ ก็ที่มันเป็นตัวเลขอะแหละ เช่น อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง คะแนนสอบ อันแรกเลยที่เราจะมาพูดถึงก็คือ การนำเสนอข้อมูลแบบแรกก็คือ แผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณที่ทำให้แบบว่าเราเห็นภาพรวมของข้อมูล อันแรกหัวข้อแรก อันนี้เป็นน้ำหนักกิโลกรัมของนักเรียนห้องหนึ่ง ส่วนต้นเนี่ย แผนภาพต้นใบเราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนต้นกับส่วนใบ ส่วนต้นคืออะไร ส่วนต้นเป็นส่วนที่เราใช้ข้อมูลร่วมกัน อย่างเช่น อันนี้นะ ถ้าต้นก็คือ อันนี้หกขีดหนึ่งตรงนี้ก็คือเท่ากับหกสิบเอ็ด อย่างนี้ อย่างเช่นตัวแรก ต้น ต้นตัวนี้เราให้เป็นหลักสิบนะ อันแรกเลยสามสิบเก้า เราก็เขียนใบก็คือตัวเก้า ตัวต่อมา เลข เลขที่ขึ้นต้นด้วยสามหมดแล้ว เรามาดูสี่ มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ด สองตัวเลย มี มีสามตัวเลย ต่อมามีสี่สิบแปด แล้วก็ตัวใบเนี่ยนะคะ เราจะต้องเรียงจากน้อยไปมากด้วย ไม่มีสี่สิบหกก่อน มีสี่สิบหกก่อน แล้วก็มีสี่สิบเก้า ตัวต่อมาห้า มีห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า ต่อมาเลขหก ก็มีหกสิบเนาะ กับหกสิบสอง แผนภาพต้นใบเนี้ย ก็คือทำให้เราเห็นว่าตัวน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ช่วง สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ส่วนแบบว่าก็มีส่วนที่น้อยที่สุดก็คืออยู่ที่ช่วง สามสิบถึงสามสิบเก้า ประมาณนี้ ต่อมาเราจะลองมาทำแผนภาพต้นใบของข้อมูลชุดนี้กัน ส่วนต้นเราจะแบ่งอันนี้เป็นข้อมูลสองอย่างเนาะสองเราก็จะแบ่งเป็นนี้ เราจะแบ่งหลักสิบเป็นส่วนต้นนะ ก็คือเริ่มต้นที่น้อยสุดคือยี่สิบ ก็สอง สาม มากสุดคือหนึ่งร้อย อันนี้ อันนี้เป็นส่วนใบ อันนี้ใบ อันนี้เราสมมติเราจะให้ฝั่งนี้เป็นก่อนเรียนก็ได้ อันนี้เป็นหลังเรียน อันนี้คือแผนภาพต้นไม้ของแบบทดสอบก่อน และก็หลังเรียนของนักเรียนห้องหนึ่ง เรามาดูก่อนเรียนก่อน อันแรกเลย มี ยี่สิบ ก็ไล่ไปอย่างนี้เลย น้อยสุด ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า จริงๆปกติข้อมูลมันไม่ได้เรียงมาสวยแบบนี้หรอก เราจะต้องไปจัดเรียงจากน้อยไปมากเองนะ แล้วก็มีเลขสองหมดแล้วเนาะ ขึ้นต้นด้วยสอง เรามาดูเลขสามมี สามสิบ ตัวเดียว ต่อมาดูเลขสี่ สี่สอง สี่สาม สี่แปด ห้าก็มีห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าเอ็ด แล้วก็ห้าสองก่อน แล้วก็ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าเก้า หกก็มีหกสิบกับหกเอ็ด โอเค ตรงนี้ก่อน ก่อนเรียนเราหมดไปแล้ว เรามาดูฝั่งหลังเรียนบ้าง หลังเรียนมี ห้า ห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบเก้าก่อน น้อยสุด แล้วก็หกก็มีหกสิบสี่ เจ็ดมีเจ็ดสิบเอ็ดซ้ำสองคน แล้วก็เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด แล้วก็แปดมีแปดสิบ แปดสิบเก้า เก้าสิบสาม ซ้ำกันสี่ตัวเลย แล้วก็มีหนึ่งร้อย แล้วเราก็จะสามารถสรุปข้อมูลชุดนี้ได้ว่าก็คือ คะแนนส่วนใหญ่เนี่ย ช่วงก่อนเรียนน่ะ คนส่วนมากจะเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ ช่วงของ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ส่วนหลังเรียนเนี่ย ส่วนมากก็คือจะได้คะแนน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า แล้วก็มีช่วงของ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า เนาะ โดยมี เก้าสิบสาม ซ้ำเยอะสุด ประมาณนี้ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของ ฮิสโตแกรม ฮิสโตแกรมก็คือเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณเหมือนกัน อันแรกเลย จำนวนชั่วโมงการอ่านหนังสือของนักเรียนห้องหนึ่งในแต่ละวัน วิธีทำ อันนี้คือเขาบอกเป็นแบบว่า เป็นเลขตรงๆเลย เขาไม่ได้บอกเป็นช่วงเนาะ เราก็คือวิธีทำก็คือ เราจะเขียนคอมไปเลยนะ ก็คือเขียน ถ้าสมมติหนึ่งหนึ่งคนเราจะเขียนคอมแบบนี้ แต่ปกติถ้าเกิดเขาบอกว่า มากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าสอง เราจะเขียนแบบนี้ แล้วก็ช่วงบอกว่า มากกว่าสอง แต่น้อยกว่าสาม เราก็จะเขียนแบบประมาณอย่างนี้ต่อต่อต่อกันไปเรื่อย ฮิสโตแกรมเนี่ยแสดงถึงความต่อเนื่องโอเค เราจะมาดูกันตัวแรก จำนวนชั่วโมงในการอ่านหนังสือเราดูก่อนว่า มีคนที่อ่านหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงกี่คน อันนี้เราเห็น สี่คนเนาะ เราก็มาร์กไปอย่างนี้ว่า เขียนเข้าไปแบบนี้ สี่ ฮิสโตแกรมกับแผนภูมิแท่งเนี่ย ก็คือข้อแตกต่างของมันก็คือ ฮิสโตแกรมจะแสดงความต่อเนื่องมากกว่าแผนภูมิแท่งนะ ต่อมา สอง ที่อ่านสองชั่วโมงมี สองคน สามคน ต่อมา สามชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม มีสามคนเหมือนกัน สี่ชั่วโมง สองคน ห้าชั่วโมง สอง หก มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ้ย อันนี้เราเขียนว่าไม่พอ จริงๆมันต้องเท่ากันแล้วเป็นระเบียบกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราทำมาไม่ผิดเอง แล้วก็แปด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เก้า มีทั้งหมดสองคน ก็อย่างนี้ ฮิสโตแกรมเนี่ยทำให้เราเห็นเป็นแบบว่าเชิงปริมาณได้เด่นชัด อย่างเช่นตัวนี้เราจะเห็นได้เด่นชัดเลยว่ามีคนที่อ่านทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงเนี่ยมากที่สุด แล้วก็มีคนที่อ่าน เก้า ชั่วโมงเนี่ยน้อยที่สุด ต่อมาเราจะมาพูดถึงค่ากลางของข้อมูล ค่ากลางของข้อมูลเนี่ย มีในมสองเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ มีสถิต มีเป็นเลขค่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย วิธีทำก็คือให้นำจำ จำนวน เอ้ย แป๊บนึง ก็คือนำข้อมูล ผลผลรวมข้อมูล ส่วนด้วยจำนวนข้อมูล ก็คือ ซิกมา x ส่วน n มัธยฐาน ค่ามัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางเลย ตำแหน่งของมัธยฐานเนี่ยก็คือ อันนี้ถ้าเป็นเลข ถ้าถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคี่ ก็ให้เอาจำนวนข้อมูล แล้วก็หารสอง ปัดขึ้น ส่วนถ้าเกิดเป็นจำนวนคู่ ก็คือให้เอาจำนวนคู่เนี่ย เราจะได้มาเป็นสองตัวก่อนก็คือจำนวนข้อส่วนสองกับอีกอัน แล้วก็จำนวนข้อมูลกับตัวข้างๆอ่ะแหละ แล้วก็บวกหนึ่งไปอีกทีนึง แล้วเราก็จะเอาสองตัวนี้เนี่ยมาบวกกันหารสอง เดี๋ยวเราจะทำในตัวอย่างนี้ ส่วนตัวฐานนิยมก็คือตัวซ้ำเยอะสุด โอเค อันนี้เราจะลองมาหาค่ากลางของคะแนนอันนี้กัน มีค่าเฉลี่ยเนาะ มัธยฐาน ขอย่อเป็นเม็ด เม็ด แล้วก็หมด ฐานนิยมหมด จริงๆจะเขียน mode หรือว่า mod ก็ได้ หรือว่า mo ก็ได้ โอเค เราจะมาเรียงข้อมูลกันก่อน สิบ ทั้งหมดสี่คนเนาะ สิบห้า สิบห้า สามสิบห้าคน วิธีทำอันแรกเลยค่าเฉลี่ยก็คือให้เรานำไอ้ก้อนนี้ทั้งหมดอะมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลซึ่งก็คือ ยี่สิบ ก็คือเอา สิบ บวก สิบ บวกกันนี้สี่ตัว แล้วก็ สิบห้า อย่างเงี้ยบวกกัน หก ตัว ยี่สิบ บวกกัน ห้า ตัว แล้วก็ สามสิบ บวกกัน ห้า ตัวนะ อันนี้เขียนผิด แล้วก็หารด้วย ยี่สิบ ก็จะได้เป็นอันนี้เราบวกมาแล้วเป็น สาม สามร้อยแปดสิบ ส่วน ยี่สิบ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบเก้า ส่วนค่ามัธยฐาน อันนี้ข้อมูลมี ยี่สิบ ตัวใช่ไหม วิธีทำมัธยฐานเนี่ยเราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน อันนี้ก็คือค่าตัวตำแหน่งของมัธยฐานตัวนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ก็เอา ยี่สิบ หารสอง ก็คือ สิบ กับอีกตัวหนึ่งคือ สิบเอ็ด เนาะ บวกไปหนึ่ง หารตัวที่สิบกับสิบเอ็ดกัน อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือ สิบห้า กับ ยี่สิบ แล้วเราวิธีทำก็คือจะเอา สิบห้า กับ ยี่สิบ เนี่ย อันนี้คือตำแหน่งนะ สิบห้า กับ ยี่สิบ บวกกัน หารสอง ก็จะได้ สามสิบห้า ส่วนสอง เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วนฐานนิยมให้เอาตัวซ้ำเยอะสุด ก็คือ ในนี้เราก็เห็นเลยว่าตัวที่ซ้ำเยอะสุดก็คือ สิบห้า ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลอันนี้ก็คือ สิบห้า ดูตัวอย่างตัวต่อไป อันนี้ให้หาค่ากลาง ก็มีค่าเฉลี่ยเนาะ มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยม อันแรกเลย เราจะมาเขียนเลขก่อน อันนี้คะแนนสอง อันนี้นับจำนวนข้อมูลก่อนว่ามีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ตัว อันนี้เราขอลดไปอันหนึ่งด้วยกันเพราะว่า จะได้ อันตัวอย่างเมื่อกี้มันเป็นจำนวนที่เป็นคู่ไปแล้ว เราจะมาทำให้เป็นคี่ ค่าเฉลี่ยก็คือ เอาทั้งหมดมาบวกกันเลย แล้วก็ส่วนด้วยจำนวน เมื่อกี้มีทั้งหมด สิบสามตัวนะ เราก็จะเอา สองบวกสอง แล้วก็ สามบวกกันสามตัว แล้วก็บวกสี่ บวกห้า บวกห้า บวก เจ็ด สี่ตัวเลย แล้วก็บวกแปด ก็จะได้เท่ากับทั้งหมด หกสิบสาม อันนี้เนาะ ก็คือเท่ากับ หกสิบสาม ส่วนด้วย สิบสาม คิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ สี่จุดแปด ส่วนมัธยฐานให้เอา จำนวนข้อมูล ส่วนสองปัดขึ้นไป มีทั้งหมด สิบสาม ตัว สิบสาม หารสอง ได้ หกจุดห้า ปัดขึ้นเป็น เจ็ด ก็คือตัวที่ เจ็ด ก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ ห้า นะ ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำเยอะสุดในนี้ ก็คือมี สี่ ก็คือ เจ็ด ตัว แล้วก็เพิ่มเติมก็คือฐานนิยมเนี่ย ถ้าเกิดซ้ำกันแบบว่าเยอะๆมากเลย เราจะ ถ้าสมมติมีข้อมูลที่เท่ากันประมาณ สี่ ตัวอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าไม่มีฐานนิยม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติซ้ำกันประมาณ สอง ตัว เราจะเรียกว่ามีสมมติ สมมติ เจ็ด กับ สาม เนี่ย สมมติ สาม มี สี่ ตัวก็ได้ เราก็จะฐานนิยมเราเขียนว่ามี เจ็ด กับ สาม แต่ถ้าเกิดแบบว่าเกิน สาม ไปอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเขียนกันว่า ไม่มีฐานนิยม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครอยากให้ปรับปรุงอะไร